สวัสดีจ้าพี่น้องมากินอาหารเที่ยงนำนางจ้ายำขนมจีน ใส่ปลาย่างจ้า มาเด้อจ้าแซ่บๆเส้นเหนียวเหนียวจ้าอันนี้ก็คือปลาย่างที่เฮาย่างเมื่อคืนนี่แหละจ้าแปรรูปนะคะ แซ่บอีกละ ผักกาดดองจ้าใส่ฮอดลูกโดด <laughs> มั่ว มั่วสุด ได้หยังกินข้าวพี่น้อง มื้อนี้นางกินข้าวสวยเพราะกลับมา จากข้างนอก บ่ายสองสามสิบนาทีแล้วจักสิได้ลงยามใดเด้อกินข้าวแล้วว่าสิลงเลย อันนี้ปลาจ้ะปลาย่าง อืม พาเด็กน้อยไปเล่น สวนสาธารณะ กลับมาเขาพากันกินพิซซ่า สั่งพิซซ่า กินกับเด็กน้อยคนละตอนสองตอนจ้ะ มันบ่อยู่ท้องนางก็มาหากินของแบบนี้คือเก่า อาหารบ่ายเด้อเนาะ ผักแซ่บหลาย ผักกาดแก้ว ผักหน้าหนาว แมงวันมาแล้ว มื้อนี้อากาศดีคัก บ่หนาวหลายจ้ะ บักถั่วเสียงอยู่นี่ อืม หอมหลาย อ่อนหลาย กินข้าวเสร็จก็มาต่อกาแฟคุมหิวค่ะทุกคน กินแล้วนะคะ มองหาของหวานตลอดเลย อยากกินอะไรแบบฉ่ำๆ <laughs> ตามด้วยกาแฟเลยค่ะหนึ่งแก้วนะคะ ตัวนี้คุมหิวอิ่มนานดีมากนะคะ ช่วยเผาผลาญไขมัน แล้วก็ช่วยให้กระปรี้กระเปร่าสดชื่นนะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้า feedback ดีมากนะคะ ดื่มง่ายนะคะ ไม่ขม แล้วก็ไม่หวานแสบคอค่ะ ใช้หญ้าหวานแทนความหวานนะคะ ประโยชน์ของหญ้าหวานมีมากมายเนาะ แล้วก็ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้โกหกนะ ถ้าเกิดว่าได้ลองนะคะ ถ้าเรามี taste เดียวกัน คุณจะ love แก้วนี้มากค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ สิบซอง สองร้อยเก้าสิบ สามกล่องส่งฟรีนะคะ ซื้อสี่แถมหนึ่งไฟเบอร์นะคะ เอาไปล้างลำไส้แบบสบายโล่งท้องขับถ่ายดีมาก ไม่ปวดบิดนะคะ มีไฟเบอร์แต่ว่าไม่ได้หยิบมาด้วยนะคะ อยู่ข้างหลังเนาะ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้นะคะ ก็กดส่งข้อความมานะคะ ตัวนี้ทานดีมาก ยิ่งดื่มยิ่ง burn นะคะ นั่งก็ burn ลุกก็ burn ออกไปเดิน burn ยิ่งกว่านะคะ ไปละจ้า กินหลายๆ เดี๋ยวมันสิต่อแก้วสามแต่โอเคเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ